คู่ต่อไปเรียนเชิญผู้ใหญ่ผู้ชนะ
กรรมการสุขสำราญสับให้ชก
นายกละออนะครับ
ยกที่ 3
เรียนเชิญท่านได้ขึ้นคล้องพวงมาลัยนะครับ
28,000จะอยู่แดงหรือน้ำเงินครับ
ยก 3
มุมแดงพยัคฆ์หลวงน้ำเงินนี่ดากี้บิดมา บิดไม่ลงครับ แยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน กอดกันเหนียวหนึบแล้วครับกรรมการสุขสำราญช่วยแกะ เดินเข้าหาคือดากี้ เป็นมวยและตำราครับทรงไม่สวยแต่ว่า อาวุธนี่หนักแรง มันอยู่ที่ว่า จะถึงตัวของพยัคฆ์หลวงหรือไม่นะครับ
ดูครับ
อาวุธนี่ออกได้ทุกระยะ
ถีบซ้าย
ถีบซ้ายไว้พยัคฆ์หลวง ดากี้ทุบด้วยหมัดเข้าที่บริเวณทรวงอก เข้ารวบ
โอ้ยครับ
หมัดแรกเข้าแล้วครับตอนนี้
โอ้ย
กรรมการสุขสำราญในงานทำงานหนักหน่อยนะครับ กึ่งวิ่งกึ่งเดินดากี้
ไอ้สุรพงษ์หน้าตาเหมือนไพโรจน์สังบริบุตร <laughs> โอ้ เอา
กันตัวซะเป็นส่วนใหญ่
ที่3ครับ เอา
โอ้ย
ที่
ถลบหมัดไม่พ้นแล้วพระคุณเอ๋ย เกมเริ่มดีขึ้นแล้วครับ ชกอย่างนี้ก็ว่าเกมเริ่มดีขึ้น
โอ้ยนี่ครับลูกตี
พยัคฆ์หลวงถีบขวา
โอ้ยครับ
เสียบเข่าขวา เสียงเรียกชื่อกระหึ่มครับดากี้ดากี้ ตีได้ทุกระยะนะครับหนักบ้างเบาบ้าง พยัคฆ์หลวงจะป้องกันตัวอย่างเดียวก็ไม่ดีนะครับ ต้องออกอาวุธด้วยโอ้ย
โอ้ยครับจังหวะดักแทง เจอมา
โดนหมัดนางเห็นนางหายไปแล้ว
ตี
ยังเดินต่อครับ เดินไม่มีหยุด ตีแล้วตั้งกำแพงคากันอาวุธของพยัคฆ์หลวงแล้วครับ หมัดบวก มีเสียวครับมีเสียว
ปล่อยให้เชียร์
เนี่ยครับ ต่อยแล้วรวบต่อยแล้วรวบ ดูพยัคฆ์หลวงก็ จะเป็นการป้องกันตัวซะเป็นส่วนใหญ่ หมัดขว้างมาอีกแล้ว พอรวบนะก็ตีซอยไปเรื่อยแหละครับหนักเบาเอาไว้ก่อน ถ้าชกทรงนี้แล้วก็น่าคิดแล้วครับ ดูซิว่ากรรมการเขาจะชอบทรงไหน พยัคฆ์หลวงก็ไม่เข้าแล้วครับ ดากี้ก็ หมดยกสุดท้าย รอผลการแข่งขันครับไปทางด้าน น้ำเงินครับดากี้ <laughs> ความเห็นแตกต่างแต่ยัง